บ่าวสาวคู่รักจัดงานแต่งงานที่แมคโดนัลด์เผยเหตุผลสุดซึ้ง ขอทำในสิ่งที่มีความสุข ทั้งน่ารักทั้งประหยัดงบ เพื่อนๆชอบเพียบข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาทุกคนไปที่นครกวางโจวมณฑลกวางตุ้งประเทศจีน มีคู่รักคู่หนึ่งกลายเป็นที่สนใจ หลังเลือกจัดงานแต่งงานแบบเรียบง่ายในร้านแมคโดนัลด์เจ้าสาวแซ่เลยเปิดเผยว่าเธอกับสามีได้จดทะเบียนสมรสเมื่อวันที่ 23 สิงหาคม และเชิญเพื่อนๆราว 20 คน มาร่วมทานอาหารที่แมคโดนัลด์แม้พ่อแม่จะกังวลว่าร้านคนเยอะ อาจดูแลแขกไม่ทั่วถึง แต่เมื่ออธิบายเหตุผลก็เข้าใจ และยังช่วยประสานงานกับพนักงานแมคโดนัลด์ให้ด้วยตามประสบการณ์ของเพื่อนกว่าจะจดทะเบียนสมรสเสร็จก็เกือบบ่ายโมง ซึ่งร้านอาหารหลายแห่งจะปิดพักช่วงกลางวัน พอดีฉันเห็นในโซเชียลว่ามีคู่บ่าวสาวต่างประเทศ จัดงานแต่งงานในแมคโดนัลด์ก็เลยบอกกับแฟน ซึ่งเขาก็เห็นด้วยทันที แต่พ่อแม่ก็มีท้วงเล็กน้อย เพราะกังวลว่าคนเยอะอาจจะดูวุ่นวาย กลัวว่าจะดูแลแขกไม่ทั่วถึง แต่พออธิบายเหตุผลแล้วพวกท่านก็เข้าใจ และเห็นว่าการแต่งงานเป็นเรื่องของคนหนุ่มสาว ควรทำในแบบที่มีความสุข และแม่ยังช่วยติดต่อเพื่อนที่ทำงานในแมคโดนัลด์ให้อีกด้วย เพื่อนๆตื่นเต้นกันมาก บางคนยังตื่นเต้นกว่าฉันอีก เจ้าสาวกล่าว ในช่วงเตรียมงานเธอกับสามีได้ไปสำรวจแมคโดนัลด์หลายสาขา ก่อนจะเลือกสาขาที่เคยเป็นสถานที่เด็ดครั้งแรก พวกเขาติดต่อผู้จัดการร้านผ่านทางแอปพลิเคชันของแมคโดนัลด์เพื่อจองเวลาและจำนวนแขก ทางร้านจะเตรียมอุปกรณ์ตกแต่งบางส่วนให้ โดยงานใช้เวลาประมาณชั่วโมงครึ่ง ระหว่างรับประทานอาหารยังมีกิจกรรม เกม และถามตอบเล็กๆน้อยๆ โดยค่าใช้จ่ายเฉลี่ยแล้วตกคนละประมาณ 80 หยวน หรือราว 355 บาท เฉลี่ยแล้วตกคนละประมาณ 80 หยวน งานปาร์ตี้จะไม่สามารถใช้คูปอง หรือสั่งชุด 1 แถม 1 ได้ ทางร้านจะมีเมนูชุดปาร์ตี้ให้เลือก และสามารถสั่งของทานเล่นหรือไอศครีมเพิ่มได้เจ้าสาวกล่าว นอกจากนี้เจ้าสาวยังฝากถึงคนรุ่นใหม่ที่อยากจัดงานแต่งงานแบบไม่เหมือนใครว่า งานแต่งไม่จำเป็นต้องหรูหรา การจดทะเบียนสมรสคือเรื่องน่ายินดีและมีความสุข ควรจัดงานตามแบบที่ตัวเองต้องการ สิ่งสำคัญที่สุดคือมีคนรักที่พร้อมทำสิ่งนี้ไปด้วยกัน แค่มีความสุขก็พอแล้ว ขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ